แม้ว่าปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์บางอย่างจะพบได้ทั่วไป แต่ก็มีบางปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงปีละครั้ง หรือในรอบ100 ปีเท่านั้น มาดูปรากฏการณ์ที่เจ๋งที่สุดและหายากที่สุดที่เราอาจเห็นได้ด้วยตาของเราเองกันดีกว่า ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ครั้งแรกในรายการของเรา คือฝนดาวตกเพอร์เซอิดซึ่งจะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคม ถึงวันที่ 24 สิงหาคม ปี 2024 ปรากฏการณ์นี้จะเป็นปรากฏการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดแห่งปี ในช่วงที่ฝนดาวตกเกิดขึ้นมากที่สุด ระหว่างวันที่ 12 สิงหาคม ถึง 13 สิงหาคม คุณอาจเห็นดาวตกมากถึง 100 ดวงทุกชั่วโมงถ้าคุณอยู่ในที่มืด ฝนดาวตกนี้เกิดจากเศษซากของดาวหาง Swift-Tuttle เมื่อดาวตกเคลื่อนตัวผ่านชั้นบรรยากาศของโลกก็มักจะทิ้งร่องรอยยาวของแสงและสีไว้ เวลาที่เหมาะที่สุดในการชมปรากฏการณ์ทางจักรวาลนี้คือก่อนรุ่งสาง วันที่ 2 ตุลาคม ปี 2024 เราจะชมสุริยุปราคาแบบวงแหวนแห่งไฟได้ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ของสุริยุปราคาก็คือ สุริยุปราคาวงแหวน และเกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์อยู่ห่างจากโลกของเราเล็กน้อย ในกรณีนี้ เมื่อจานดวงจันทร์และดวงอาทิตย์เรียงตัวกัน เงาของดวงจันทร์จะไม่บดบังแสงอาทิตย์ทั้งหมด เพราะงั้นคุณจึงมองเห็นวงแหวนแสงอาทิตย์รอบดวงจันทร์ได้ ครั้งนี้เราจะมองเห็นวงแหวนแห่งไฟได้ทางตอนใต้ของชิลี และตอนใต้ของอาร์เจนตินา เพราะงั้นก็ควรจะจองเที่ยวบินล่วงหน้านะ อีกหนึ่งปรากฏการณ์สุดเจ๋งที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็คือ ฝนดาวตกดราโกนิดส์ ฝนดาวตกมักจะตกในช่วงเย็นมากกว่าช่วงเช้าตรู่ โดยปกติฝนดาวตกจะตกช้าๆ เฉลี่ยแล้วตกชั่วโมงละไม่กี่ดวง ในทางกลับกัน นักดาราศาสตร์ได้กล่าวถึงฝนดาวตกดราโกที่หายากและรุนแรง ซึ่งรู้กันดีว่าส่งดาวตกหลายร้อยดวงข้ามท้องฟ้าได้ภายในชั่วโมงเดียว ปีนี้เราจะโชคดีหรือไม่ เวลาเท่านั้นที่จะพิสูจน์ได้ ตั้งแต่วันที่ 12 ตุลาคมและในสัปดาห์ถัดไป คุณจะมีโอกาสได้เห็นดาวหางโคจรผ่านโลกของเรา แม้ว่าดาวหางดวงใหญ่ที่ชื่อแทบจะออกเสียงไม่ได้นี้ จะอยู่ห่างจากโลกประมาณ 70 ล้านกิโลเมตร ในจุดที่อยู่ใกล้ที่สุด แต่คุณอาจมองเห็นมันด้วยตาเปล่าก็ได้ ดาวหางมีชื่อเสียงในด้านความคาดเดาได้ยาก เชื่อกันว่าวัตถุท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยฝุ่นและน้ำแข็งเหล่านี้ ส่วนใหญ่มีต้นกำเนิดมาจากบริเวณนอกระบบสุริยะเมื่อหลายล้านปีก่อน และที่นั่นพวกมันส่วนใหญ่อยู่ในที่มืด เชื่องช้าและไม่มีใครสังเกตเห็น เหมือนชั้นสมัยมัธยมต้นเลย ปัจจุบัน ดาวหางบางดวงโคจรมาใกล้ดวงอาทิตย์มากขึ้น และผู้เชี่ยวชาญหลายคนได้ทำนายไว้แล้วว่าจะเกิดปรากฏการณ์บนท้องฟ้าที่มหัศจรรย์ในเดือนตุลาคม ถ้าคุณพลาดฝนดาวตกที่เราพูดถึง คุณก็ยังพอหาดูได้นะ ฝนดาวตกโอไรโอนิดจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน ถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 2024 บางครั้งเหตุการณ์นี้ผลิตดาวตกได้ 40-70 ดวงต่อชั่วโมง แต่เมื่อเร็วๆนี้จำนวนสูงสุดลดลงเหลือเพียง 20-30 ดวงที่มองเห็นได้ และเหตุการณ์สุดท้ายของปีนี้คือฝนดาวตกเจมินิด บอกเลยว่าเหตุการณ์นี้จะต้องตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอน นักดาราศาสตร์อ้างว่าฝนดาวตกครั้งนี้เป็นหนึ่งในฝนดาวตกที่ดีที่สุดของปี เนื่องจากมีดาวตกที่สว่างและมองเห็นได้ชัดเจน โดยมีแนวโน้มว่าจะมีดาวตกพุ่งผ่านท้องฟ้าราวๆ 120 ดวงต่อชั่วโมง ที่น่าสนใจก็คือ แม้ว่าฝนดาวตกส่วนใหญ่มักเกิดจากดาวหางที่ประกอบด้วยฝุ่นและน้ำแข็ง แต่ฝนดาวตกเจมินิดกลับเกิดจากดาวเคราะห์น้อยหิน นักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้วิธีจำแนกดาวเคราะห์น้อยนี้ เนื่องจากมันมีหางและจะสว่างขึ้นเมื่อเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ เช่นเดียวกับดาวหาง ในทางกลับกัน เมื่อไม่นานนี้ นักดาราศาสตร์ได้ค้นพบว่า หางของดาวเคราะห์น้อยไม่ได้ประกอบด้วยฝุ่น แต่ประกอบด้วยก๊าซโซเดียม เรามาเดินทางสู่อนาคตกันดีกว่า ในปี 2029 เราจะได้เห็นจันทรุปราคาที่มืดที่สุดในศตวรรษนี้ จันทรุปราคาเกิดขึ้นเมื่อดาวบริวารของเราซ่อนตัวอยู่ในเงาของโลกอย่างสมบูรณ์ บางครั้งเมื่อเกิดขึ้น ดวงจันทร์อาจดูเป็นสีแดงสด โดยปกติยิ่งดวงจันทร์อยู่ใกล้ใจกลางเงาของโลกมากเท่าไหร่ สุริยุปราคาก็จะยิ่งมืดมากเท่านั้น และผู้เชี่ยวชาญบอกว่าสุริยุปราคาในวันที่ 26 มิถุนายน ปี 2029 มิถุนายนจะมืดมาก โดยจะกินเวลานานประมาณ 1 ชั่วโมง 42 นาที และจะมองเห็นได้ชัดเจนที่สุดในอเมริกาใต้ เพราะงั้นอีกครั้งนะ อย่าลืมจองตั๋ว ซูเปอร์มูนซึ่งเป็นดวงจันทร์เต็มดวงครั้งที่ 2 ที่เกิดขึ้นภายใน 1 เดือน เรียกว่า Blue Supermoon ซูเปอร์มูนประเภทนี้ไม่ได้เกิดขึ้นตามตารางเวลาที่แน่นอน และเกิดขึ้นทุกประมาณ 10 ปี ตามข้อมูลขององค์กรนาซาซูเปอร์มูนสีน้ำเงินครั้งต่อไป จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมและมีนาคม ปี 2037 3 ปีต่อมาในปี 2040 เราจะได้เห็นขบวนดาวเคราะห์ เมื่อดาวเคราะห์ทั้ง 5 ดวงในระบบสุริยะ ได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์เรียงกัน แน่นอนว่ามันจะไม่ใช่เส้นตรงสมบูรณ์แบบ แต่ก็จะเป็นภาพน่าประทับใจมาก ดาวเคราะห์บางดวง เช่นดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดี มองเห็นได้ชัดเจนแม้ในเมืองใหญ่และด้วยตาเปล่า แต่ระหว่างขบวนดาวเคราะห์เหล่านี้ คุณจะมองเห็นได้มากขึ้น เพราะงั้นบางทีอาจถึงเวลาซื้อกล้องโทรทัศน์ไว้ใช้ ดวงจันทร์เต็มดวงที่สว่างที่สุดในศตวรรษที่ 21 จะเกิดขึ้นในปี 2055 ประเด็นก็คือ วงโคจรของดาวบริวารของเรานั้นไม่ได้กลมสมบูรณ์แบบ ดวงจันทร์เคลื่อนที่เป็นวงรี ในขณะที่โคจรรอบโลก นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีจุดอยู่2จุด จุดที่อยู่ใกล้โลกที่สุดเรียกว่าจุดใกล้โลกที่สุด และจุดที่อยู่ไกลที่สุดก็เรียกว่าจุดไกลโลกที่สุด ในวันที่ 6 ธันวาคม ปี 2052 เราจะได้เห็นดวงจันทร์เต็มดวงที่สวยงาม ดวงจันทร์บริวารของเราจะอยู่ห่างจากโลกของเราประมาณ 356,000 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าใกล้กว่าปกติเล็กน้อย ในปี 2060 เราน่าจะได้เห็นดาวหางชื่อ 15P Finlay ซึ่งจะเป็นดาวหางดวงหนึ่งที่โคจรมาใกล้โลกมากที่สุดในรอบ100 ปีที่ผ่านมา มันจะโคจรมาด้วยระยะห่างประมาณ 5 ล้านกิโลเมตร และเรื่องของเรื่องก็คือ ทุกครั้งที่ดาวหางโคจรมาใกล้ดวงอาทิตย์ ดาวหางจะร้อนขึ้น และเริ่มปล่อยก๊าซและฝุ่นออกมา ซึ่งดูเหมือนดาวดวงเล็กๆ เนื่องจากลมสุริยะ หางของดาวหางยังยาวและสวยงามอีกด้วย ยิ่งดาวหางโคจรมาใกล้โลกมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดูสว่างขึ้นบนท้องฟ้าเท่านั้น เพราะงั้นเตรียมตัวพบกับการแสดงอันน่าทึ่งได้เลย ในปี 2084 จะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าสุริยุปราคาโลก ซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดครั้งหนึ่งในศตวรรษที่ 21 น่าเสียดายที่เราชมปรากฏการณ์นี้จากโลกไม่ได้ <laughs> แง่ล่ะ แต่เราอาจจะชมปรากฏการณ์นี้จากดาวอังคารก็ได้ ในปรากฏการณ์นี้ดวงจันทร์และโลกจะโคจรผ่านดวงอาทิตย์ทำให้ดูเหมือนเงาดำ เหตุการณ์ดังกล่าวเรียกว่าการโคจรผ่านดาวเคราะห์ ซึ่งคล้ายกับสุริยุปราคาแต่มีดาวเคราะห์ดวงอื่นมาแทนที่ดวงจันทร์ ในปี 2100 สำหรับพวกเราที่ยังอยู่ ดาวเหนือจะเป็นดาวที่อยู่ใกล้กับขั้วท้องฟ้าเหนือมากที่สุด กะลาสีเรือใช้ดาวที่มีชื่อเสียงดวงนี้มาเป็นเวลาหลายศตวรรษ เพื่อหาว่าทิศเหนืออยู่ที่ไหน แต่สิ่งที่ตลกที่สุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือดาวดวงนี้ไม่ได้เรียงตัวตรงกับทิศเหนืออย่างสมบูรณ์แบบ สาเหตุก็คือโลกไม่มีแกนที่แน่นอน มันหมุนในอวกาศเหมือนลูกข่างยักษ์ในกระบวนการที่เรียกว่าการโคจรแบบเอียงตัว นั่นคือเหตุผลที่ดาวเหนือจึงไม่คงอยู่ที่เดิมบนท้องฟ้า มันเคลื่อนที่ช้าๆแต่สม่ำเสมอ แต่ในวันที่ 24 มีนาคม ปี 2100 ในที่สุดดาวเหนือก็จะปรากฏขึ้นเหนือทิศเหนือจริงของโลก และหลังจากนั้นดาวเหนือจะเริ่มเคลื่อนตัวออกไปอีกครั้ง และจะกลับมาอีกครั้งในอีก 26,000 ปีต่อมา เพราะงั้นอย่างที่คุณน่าจะรู้แล้ว เหตุการณ์นี้จะหาดูได้ยากจริงๆ นอกจากนี้มันจะเป็นเหมือนของขวัญอำลาจากดาวเหนือ เนื่องจากแกนของโลกเคลื่อนที่ตลอดเวลา ในอีกประมาณ 2,000 ปี ดาวเหนือจะถูกแทนที่ด้วยดาวดวงอื่น แกมมาเซฟิอุส เพราะงั้นการเข้าใกล้ในปี 2100 จะเป็นการเข้าใกล้โลกที่สุดในรอบหลายปี ฉันหวังว่าคุณคงจดบันทึกเหตุการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าสนใจที่สุดในอีก 100 ปีข้างหน้านี้ไว้แล้ว สิ่งที่เจ๋งที่สุดก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องซื้อกล้องโทรทัศน์เพื่อชมปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์เหล่านี้เลย เพราะว่าคุณเห็นปรากฏการณ์เหล่านี้ได้ด้วยตาเปล่า ดูสิ